เหยียงหยาง นั่งก่อนเถอะ อืม แค่ไม่ได้เจอเขาแค่วันเดียวทำไมมันถึงได้รู้สึกว่ายาวนานจังเลยนะ นายปวดท้องอยู่ ดื่มกาแฟดำมันไม่ดีนะ นายควรดื่มโกโก้ร้อนจะดีกว่า อ๊ะ ขอโทษ ฉันไม่ควรยุ่งเรื่องของนาย ไม่ ฉันต่างหากที่ต้องขอโทษนาย ไม่ต้องขอโทษหรอก ฉันรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว ฉันเพียงแค่ยืมนายมาจากเขา ตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่จะคืนให้แล้ว ไม่ ฉัน ไม่ต้องห่วง ฉันจะอธิบายเรื่องนี้ให้เขาฟังเอง ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ฉางหลิว ฉันมีความสุขมากที่ได้อยู่กับนาย ก็จริงอยู่ที่หน้าเขาเหมือนกับซู่ไป๋ แต่ทำไมความรู้สึกมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ฉันไม่ได้ชอบเขาจริง ๆ น่ะหรอ ฉันมั่นใจว่าอีกไม่นานเขาจะต้องมาตามง้อฉันแน่ ๆ เฮ้อ ซู่ไป๋ตอนนี้ถึงขั้นวิกฤตจริง ๆ แล้วแหละ กลิ่นโคตรเหม็นเลยเฟ้ย มีความสุขกับไอ้การกินเต้าหู้เน่านั่นซะจริง จะบอกอะไรให้ อีกไม่นานเดี๋ยวเสิ่นชางหลิวก็จะมาง้อฉันเอง ตอนนี้ก็แค่นั่ง ๆ นอน ๆ สวย ๆ รอไปก็เท่านั้น คาด ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักนะทุกคน อาจารย์เสริมไม่รีบกลับบ้านหรอคะ ครับ ผมว่าจะเช็ดอะไรก่อนจะกลับนิดหน่อยน่ะ อาจารย์เสิ่นทุ่มเทกับงานมากเลยนะคะเนี่ย บ๊ายบายค่ะ ตั้งแต่ที่เราแยกกับหยางหยาง เราก็ไม่ได้กลับบ้านอีกเลย ถึงซู่ไป๋ที่อยู่บ้านจะเป็นคนที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กมาโดยตลอดแต่ตอนที่เราอยู่กับเขากลับไม่สบายใจเลย เรากลับรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ หยางหยาง ฮัลโหล หยาง ฉางเหลียว วันนี้ก็ไม่กลับบ้านเหรอ มีอะไร เป็นอะไรอีก กลับมาสักทีนะ ช่วงนี้นายยุ่งเหรอ ใช่ ฉันยุ่งกับละครเรื่องใหม่มาก ฉันเหนื่อยมากขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ คิดจะทำอะไรของนาย ฉันขอโทษที่ที่ผ่านมาฉันทิ้งให้นายอยู่เพียงคนเดียว กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนกันดีไหม ทำในสิ่งที่พวกเราสองคนชอบกัน ไม่ ซู่ไป๋ มันไม่ ทำไมถึงไม่ล่ะ งั้นฉันถามนายกลับ นายเคยชอบฉันบ้างไหม ชอบสิ ฉัน งั้นฉันชอบกินอะไร สีอะไร งานอดิเรกคืออะไร อึก เรารู้จักกันมาสิบห้าปี แต่นายกลับไม่รู้จักตัวตนของฉันเลยด้วยซ้ำ แต่ฉันน่ะทำเพื่อนายทุกอย่าง ตอนนั้นนายชอบไปดูคอนเสิร์ตมาก ฉันก็ไปทำงานพาร์ทไทม์เพื่อหาเงินมาซื้อตั๋วให้นาย นายชอบกินเค้กอะไรไม่ว่าจะต้องต่อคิวยาวขนาดไหน ฉันก็ไปต่อคิวให้นาย แล้วนายล่ะ ฉันดีกับนายมาตลอดเจ็ดปี แต่พอนายเรียนจบปุ๊บนายก็หายตัวไปโดยที่ไม่ได้บอกลาฉันสักคำด้วยซ้ำ ฉางเหลียวไม่ฉันสามารถอธิบายได้นะ เดี๋ยวนะ เด็กนั่น เด็กนั่นมันพูดเป่าหูอะไรนาย ฉันว่าแล้ว มันพูดเป่าหูอะไรนายมาใช่ไหม หุบปากได้แล้ว ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา นายไม่ได้ชอบฉันเลยด้วยซ้ำ มันก็แค่ความรักที่ไม่สมหวังของฉัน แต่นายจะมาคบกับฉันเพื่ออะไร แต่นายก็เต็มใจเองไม่ใช่หรือไง แล้วมันเป็นความผิดฉันตรงไหน ก็ตามนั้นแหละ ช่างมันเถอะ สู้ไป ตอนนี้ฉันไม่ได้รักนายแล้ว และ ฉันจะไม่ปล่อยให้นายว่าร้ายโม่จือหยางเป็นอันขาด เข้าใจมั้ย